สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement EP นี้เรามาถึงจังหวัดระยองเลยล่ะค่ะ ยิ้มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบ้านเดี่ยวหลังสวยในโครงการ Smart Land Green Park ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลมาบยางพรค่ะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ เป็นโครงการนะคะที่เดินทางสะดวกสบายเข้าออกได้ 2 เส้นทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนะคะแยกทางร่วมปลวกแดงค่ะ และถนนนะคะทางหลวงหมายเลข 3013 โดยรอบโครงการนะคะตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ อยู่ใกล้นะคะทั้งศูนย์การค้า โรงพยาบาลและสถานศึกษาค่ะ โครงการอยู่ใกล้กับตลาดสมาร์ทแลนด์ CJ Supermarket โรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินค่ะ โรงเรียนนานาชาติอิสเทิร์นซีบอร์ด โรงเรียนมารีวิทย์บ่อวิน และสนามกอล์ฟแหลมฉบังค่ะ เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียวนะคะ ด้านในโครงการเองค่ะ เขามีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่ เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน ทั้งระบบความปลอดภัย ดูแลโดยเจ้าหน้าที่รปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปดูด้านในตัวบ้านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ยิ้มอยู่ภายในบ้านเลขที่ 88/503 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ 2 ที่จอดรถ มีขนาดพื้นที่นะคะ 58.4 ตารางวาค่ะ บริเวณรอบๆของตัวบ้านนะคะ เราได้มีการต่อเติมพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านจะพบกับบริเวณนะคะ โถงกลางบ้าน ใช้เป็นพื้นที่นะคะ กับห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกก็ดีเช่นกันค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เราได้มีการต่อเติมพื้นที่ค่ะ ทั้งพื้นและหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รวมถึงนะคะมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วน พร้อมกับซิงค์ล้างจานค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นครัวไทย และก็พื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรกกับห้อง master bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดพื้นที่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ สามารถวางเตียง 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครันได้เลย และความพิเศษนะคะ นั่นก็คือห้อง master bedroom จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์ และการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ และสำหรับห้องนอนที่ 2 ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่พอสมควรเช่นกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นะคะ และห้องนอนที่ 3 อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนนี้มีขนาดใหญ่พอสมควรค่ะ วางเตียงขนาด 5-6 ฟุต และเฟอร์นิเจอร์ครบครันได้เลย มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ค่ะและสำหรับนะคะห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ มีสุขภัณฑ์ไว้ใช้งานพร้อมกับการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสมาร์ทแลนด์ เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีบ่อวิน จากนั้นขับตรงไป 650 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่อยากเป็นเจ้าของบ้านสวยในโครงการ Smart Land Green Park กับบ้านเดี่ยวหลังสวยหลังนี้ในจังหวัดระยองนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดชมสถานที่จริงกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเรา สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ กับช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะพร้อมให้คำแนะนำนะคะ และมีบริการยื่นสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ติดตามกันใหม่ EP หน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ